สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเฟรมนะคะ วันนี้จะมีเรื่องมาแจ้งนะคะ เกี่ยวกับอย.เนาะประกาศของอย.ตั้งแต่เมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเลยนะคะ วันนี้จะมาพูดอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าเฟรมเคยเฟรมเคยแจ้งในเฟซไปรอบนึงแล้วเนาะเรื่องนี้นะคะ แต่ว่ายังยังอยากจะมาพูดในวิดีโอนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันอีกรอบนึงนะคะว่าคนที่เป็นสายรักสุขภาพนะคะ ก็ต้องฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า อาจคุณอาจจะเจอปัญหา เหมือนเฟรมก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเฟรมเป็นคนที่ รักสุขภาพมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทานคลอโรฟิลล์นั่นเองนะคะ ใครที่เคยทานคลอโรฟิลล์นะคะ ต้องฟังเลยนะคะ เพราะว่าอย.เนี่ยเขาแจ้งมาแล้วนะคะอย.ก็คือปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ เขาพิจารณาพิจารณาแล้วว่านะคะ ไม่อนุญาตให้ใช้สารประกอบเชิงซ้อนของ copper กับคลอโรฟิลลิน และเกลือโพแทสเซียมหรือเกลือโซเดียมของกลุ่มสารประกอบเชิงซ้อนของ copper กับคลอโรฟิลลินนั่นเองนะคะ เขาเขาก็บอกว่า สำหรับผลิตภัณฑ์แบรนด์ไหนนะคะที่ได้รับเลขอนุญาตไปแล้วนะคะ ก็คือให้ยกเลิกทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเราก็โอเคยกินของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็คือใช้สารประกอบที่อย.แจ้งมาทั้งหมดเลยนะคะ เราก็ตกใจนะคะ เอ้ยว่าเออสุขภาพเราเนี่ยจะแย่ลงหรือเปล่านะคะ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ รักสุขภาพมากๆนะคะ แล้วก็เออเราเนี่ยก็ ก็อยากจะมาบอกทุกคนนะคะ ให้รู้นะคะว่าเนี่ยเออถ้าเกิดใครยังทานคลอโรฟิลอยู่นะคะ แต่ว่า ยังไม่รู้ข้อมูลนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ มาแจ้งให้ทราบนะคะ ก็จะได้รู้นะคะว่า เลือกทานนะคะคลอโรฟิลแบบไหนถึงมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่รักสุขภาพก็อย่าลืมคอนเรนด้าพลัสคลอโรฟิลที่ทำจากธรรมชาติแบบพรีเมียม อย่าลืมเอาไปลองทานกันนะคะ